สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะมาพักคุณยายมา ทักทายยามสี่โมงนะคะพี่น้องสี่โมงเย็นนะอีกสองชั่วโมง คุณยายก็ออกไปทำงานนะวันนี้สงสัยตอนเย็นบ่ายนี่ หกโมงครึ่งนี่ลุยฝนไปทำงานแน่นอนเลยพี่น้องนะเออมามามากินอาหารกับคุณยายเนี่ยคุณยายก็ไม่ได้ทำหรอกจ้ะเขาทำมาให้อีกเลยตามเคยนะเป็นหมูนะคะหมูสี่ชิ้นนะมีมันฝรั่งแล้วก็มีอะไรไข่บวบบ้านเขาเนี่ยพี่น้องนะ เนี่ยไข่บวบพันเขาแล้วก็พริกปาปริก้านะฮะ เออเห็นเห็นมึงไม่ได้พี่น้องนะมันต้องตะแคงเนี่ยเนาะ พี่น้องเนาะ <laughs> จะเห็น <laughs> แล้วก็เห็นมีขนมเค้กนี่นะพี่น้องมีขนมเค้กสองหน้า อืม อืมอันนี้กระดาษปิดไว้นะ เนี่ยค่ะเนาะเดี๋ยวมากินด้วยกันพี่น้อง มามามากินอาหารคาวก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยมากินอาหวาน มันฝรั่งอ่าเขาใช้อบเอาจ้ะ ต้มแล้วก็มาอบอีกทีนึง เขาก็เอามาทำให้ร้อนๆอ่ะคุณยายหอมมากินนะ คนเยอะจะวันเลยพี่น้องที่ร้าน เมื่อเช้านี้คุณยายทำข้าวโพดทอดไปเนาะรู้มั้ย ติดใจกินเกลี้ยงถาดเลยจ้ะนะ บอกอร่อยดีอร่อยดีขอสูตรกันใหญ่เลยพี่น้อง อืม เนื้อเขาก็นุ่มดีนะพี่น้องนะ เนื้อนุ่มนุ่ม เหนื่อยเลยพี่น้องเลยมีงานแต่งนะหกสิบกว่าคนอ่ะ รู้สึกจะปาร์ตี้ใหญ่ด้วยมีดนตรงดนตรีอะไรนู่นพี่น้อง คักเนาะ <laughs> ช่วงหน้าแต่งงาน ห้องข้างๆ <coughs> เขาย้ายมาใหม่ได้พี่น้อง เขาทำอะไรกันไม่รู้ เนื้อนุ่มๆพี่น้องเนี่ย ไม่รู้เขาเรียกอาหารเนี่ยว่าอะไรนะพี่น้องคุณยายไม่รู้ ทำข้าวโพดทอดไปเมื่อเช้าติดใจกันนะ กินกันจนเกลี้ยงนะ ไปมาพอรู้ว่าเป็นใบมะกรูดนะเขารู้จักใบมะกรูดด้วยเด้พี่น้องใบมะกรูดไทยเรา อืมคอคุณยายอย่างนี้นะ คุณยายบอกคุณยายมีไม่เยอะยายก็จะแบ่งให้อยู่ แต่ให้เยอะไม่ได้ เขาบอกมันลอยหอมดีใบมะกรูดนะฮะ วันนี้อากาศไปดีแต่คนเล่นเรือเยอะๆนะพี่น้อง อยากทำคลิปมาให้ยุ่งกันอะจนเหนื่อยพี่น้อง กลับบ้านก่อนจ้ะ ไม่ไหว ไอ้บวบไอ้เนี่ยคุณยายไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มีเม็ดพริกไทยสดด้วย เมียเจ้านายก็ลูกสาว กินกันใหญ่เลยข้าวโพดนะลูกสาวนี่บอก ขอสามอัน แค่คุณยายใส่พริกไปนะ มีเจ้านายอ่ะ กินไปคำนึงว่าเผ็ดว่ะ เมียนายบอกหืม พริกนิดเดียวไม่เห็นเผ็ดตรงไหน <laughs> อืม วันนี้คุณยายหิวหวานนะ ตักขนมเค้กยายที่ทำงานมาแป๊บนึงแหละ พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคุณยายอยากกินหวาน เก็บไว้กินตอนเย็นต่อ เป็นไรไม่รู้วันนี้อยากกินหวานไหมพี่น้อง เสียงฟ้าร้องน่ากลัวน่ากลัว มาเด้อมากินหวานกับคุณยายเนี่ย อันนี้รสอะไรก็ไม่รู้นี่พี่น้องมามา มีสองชิ้นนี่พี่น้องเนี่ย ลองลองกินอย่างละ หน่อยสิ อืม อืม อร่อยไม่หวานเกิน นี่แหละรสชาติคุณยายเลยถ้าหวานเกินก็กินไม่ได้อีก อืม แซ่บเลยพี่น้อง อยากกินจริงๆนะว่าอยากกินหวานพี่น้องเนี่ย บอกโอ้ยอยากกินหวานมัน เขาก็จัดให้ซะเลยนะคะ ไหนลองอันนี้เด้พี่น้อง นี่น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะพี่น้องเนาะ เนี่ยสีเนี้ยน่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ สีนี่หวานเนาะ อ๋อมันหวานตรงที่น้ำตาลเขาโรยนี่สีขาวๆเนี่ย รสช็อกโกแลตนะพี่น้องเอ๊ะไม่ใช่ เหมือนกาแฟอ่ะ อืมอร่อย อร่อยเป็นคนละอย่างพี่น้องอืมหิวคุณยาย หิวหวาน นอนดึกหลายวันแล้วมั้ง นอนดึกแล้วโหยหาอาหารหวานๆนะพี่น้อง กินเอาแรงไปสู้งานตอนเย็นนั้นลุยฝนไปเยอะ เบื่อเบื่อ อืม มันเป็นไส้เหมือนไส้ส้มไหมพี่น้อง ไส้มาเละๆเปล่า กินอย่างละครึ่ง ของยายมันหมายเป็นวัยรุ่น เห็นปะ อืม อืม อร่อยหิวมาก